อันนี้กระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ไหม ได้ครับ ปิดท้ายได้สวย แต่ว่าตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กเยอะจัง วันนี้นะครับ ผมก็จะดักปลาไหลด้วยเหยื่อปลานิลต้มนะครับ ก็ตะปะไม้ที่ผมจะมาดักปลาไหลนะครับ จะเป็นในสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์มน้ำท่วมนะครับ ดักให้ตายร้อนจากน้ำสักนิดนะ ให้ปลาไหลหายใจได้นะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมตั้งกระบอกลั่นดักปลาไหลให้เสร็จก่อนนะ ก็ควรมาลุ้นกันตอนเช้านะ ว่าจะได้ไหมนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ตอนเช้านี้มาดูกระบอกลั่นดักปลาไหลกันนะครับ มาลุ้นกันด้วยกันนะ ว่าจะได้สักตัวไหมนะครับ อันนี้กระบอกแรกนะ เบาๆ ไม่ได้ครับผม ดูมาสามสี่กระบอกแล้วนะครับ ยังไม่มีผลงานสักหนึ่งกระบอกทีนะ ได้ไหมกระบอกนี้ ไม่ได้เหมือนกันครับผม ปลาไหลหายไปไหนหมด <laughs> กระบอกนี้เกือบจมน้ำไปแล้ว ได้ไหม <laughs> ได้ครับ ได้ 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 ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กมากเลย เอาเก็บไว้ก่อนนะ ตัวเล็ก ได้ไหม โอ้ ได้ครับ ได้ ได้ ตัวเล็กเหมือนเดิม <laughs> มีแต่ตัวเล็กๆ วันนี้ ได้ครับ นี่เห็นหางเลยอ่ะ โอ้ น่าว่าก้าวกูนะครับ สองตัวเล็กๆ เห็นหางเลยนะ อะไรแวบๆ ได้ ได้ ผมเห็นแวบๆ อีกแล้ว โอเคครับ ได้จริง ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนมากได้ตัวเล็กๆ ไปวันนี้ ได้ครับ ได้ ตัวเล็กอีกแล้วนะครับ ตัวเล็กเยอะจังทีนี้ ไหลหลุดแล้ว ไหลหลุดแล้วนะครับ ตัวไซส์นี้ทั้งหมดเลยนะวันนี้ มันอยู่ที่สภาพหมายด้วยนะครับ หมายที่มีปลาไหลตัวใหญ่ๆ ก็จะมีปลาไหลตัวใหญ่ๆ เยอะนะครับ ถ้ามีตัวเล็กก็คือตัวเล็กเยอะเลยนะ มันอยู่ที่หมายนะครับ หมายนี้มีแต่ตัวเล็กๆ ไม่ได้นะครับ นี่กระบอกนี้ได้ กระบอกนี้ได้นะครับ เห็นตัวเลย ตัวใหญ่ตักตัวติ ใหญ่ไหมตัวนี้ โอเคครับ ได้มาแล้วตัวใหญ่ นี่ ลงมาหนึ่งตัว <laughs> ได้ครับ ตัวเล็ก อันนี้กระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ไหม ได้ครับ ปิดท้ายได้สวย แต่ว่าตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กเยอะจัง ผมก็ได้เก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ได้ไม่กี่ตัวนะ แล้วก็ได้ตัวเล็กๆ ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเทปลาไหลกันที่บ้านนะครับ นี่มีแต่ตัวเล็กๆ อันนี้ครับ ข้าวกู โอ้ ตัวเดียวแล้ว นี่ นู่นสองตัว ปลาไหลคอกเดียวกันไป <laughs> ใหญ่สุด ก็นี่นะครับ ปลาไหลทั้งหมดนะ ที่ได้วันนี้นะครับ ดักด้วยเหยื่อปลานิลต้มนะ ก็ไปดักผิดหมายนะครับ หมายในสวนปาล์มมีแต่ปลาไหลตัวเล็กๆ นะ <coughs> ก็ได้หลายตัวอยู่นะ นี่ ประมาณ 2 กิโลได้นะครับ ตัวใหญ่สองสามตัว ที่เหลือตัวเล็กไป